สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .ห้า วันนี้เรายังมาอยู่ในเรื่องของปริมาตรและความจุนะครับ โดยวันนี้จะเปลี่ยนจากรูปภาพกลายเป็นตัวหนังสือแล้ว แต่สูตรยังเป็นสูตรเดิมนะครับ ปริมาตรเท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูง หรือความจุก็เท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูงนั่นเองครับ ยังเป็นสูตรเดิม อ่ะเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่านะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ถังเก็บน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีความกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตร มีความยาว หนึ่งจุดห้า เมตร สูง สอง เมตร ถังเก็บน้ำใบนี้มีความจุกี่ลูกบาศก์เมตร อ่า เราก็มาเริ่มลงมือทำเลยนะครับ อันดับแรกกว้างเท่าไหร่เอ่ย กว้างคือ หนึ่งจุดสอง คูณกับยาว ยาวคือเท่าไหร่ ยาวคือ หนึ่งจุดห้า และคูณกับสูง สูงก็คือ สอง จับเลขสามตัวนี้มาคูณกันนะครับ อ่า เดี๋ยวคุณจะลองคูณให้ดูนะครับ อันดับแรกการคูณทศนิยม อย่าเพิ่งสนใจจุดนะครับ จับเลขมาคูณกันก่อนเลย สิบสอง คูณกับ สิบห้า ห้า คูณ สอง เป็น สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง ห้า คูณ หนึ่ง เป็น ห้า บวกทด หนึ่ง เป็น หก บรรทัดต่อมาใส่ ศูนย์ ก่อน หนึ่ง ตัวนะครับ หนึ่ง คูณ สอง เป็น สอง หนึ่ง คูณ หนึ่ง เป็น หนึ่ง จับ สอง บรรทัดนี้มาบวกกันนะครับ ศูนย์ บวก ศูนย์ เป็น ศูนย์ หก บวก สอง เป็น แปด เป็น หนึ่ง นะครับ ได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่เดี๋ยวก่อน อ่า เรามาเช็คนะครับ ทีนี้มีทศนิยมกี่ตำแหน่งเอ่ย ตัวนี้มี หนึ่ง ตัวนี้มี หนึ่ง เราจะนับจากหลังสุดนะครับ นับ หนึ่ง นับ สอง แล้วก็ใส่จุด เพราะว่ามี สอง ตำแหน่งรวมกันแล้วได้ สอง ตำแหน่งนะครับ จะได้มาเป็น หนึ่ง แปด ศูนย์ เนี่ย หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็มาคูณกับ สอง สอง คูณ ศูนย์ เป็น ศูนย์ แปด คูณ สอง สิบหก ใส่ หก ทด หนึ่ง สอง คูณ หนึ่ง เป็น สอง บวกทด หนึ่ง เป็น สาม มีทศนิยมเป็น สอง ตำแหน่งนะครับ หนึ่ง สอง เนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็นับ หนึ่ง นับ สอง แล้วใส่จุด เวลานับเราจะนับจากหลังไปหน้านะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบ สามจุดหกศูนย์ กล่องใบนี้มีความจุ สามจุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรนั่นเองครับ อ่า เรามาดูตัวอย่างที่สองกันเลยนะครับ ตัวอย่างที่สอง อิฐทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง ยี่สิบ เซนติเมตร ยาว หกสิบ เซนติเมตร สูง เจ็ด เซนติเมตร ก้อนอิฐก้อนนี้มีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ สูตรสูตรเดิม กว้างเท่าไหร่ อ่า กว้าง ยี่สิบ ยาวเท่าไหร่ครับ ยาว หกสิบ สูงเท่าไหร่ สูง เจ็ด อ่า คูณเลขเหมือนเดิมนะครับ อ่า ยี่สิบ คูณกับ หกสิบ เทคนิคการคูณเลขนะครับ ถ้าเกิดเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์ เราทดศูนย์สองตัวนี้ออกไปข้างนอกไว้ก่อนนะครับ เหลือแค่เลขอะไรเอ่ย เลขหกคูณกับสองเป็นสิบสอง ต่อท้ายด้วยศูนย์สองตัวเมื่อกี้ ได้ออกมาเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แต่ยังไม่หมดนะครับ เพราะต้องเอาไปคูณกับเจ็ดต่อ หนึ่งพันสองร้อย คูณกับเจ็ด เจ็ดศูนย์เป็นศูนย์ เจ็ดศูนย์เป็นศูนย์ เจ็ดสองสิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดบวกทดหนึ่งเป็นแปด อ่า สุดท้ายแล้วจะได้มาเป็น แปดพันสี่ร้อย กล่องใบนี้มีความจุ แปดพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองครับผม อ่า วันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ